นี่คือหัวโขนหนุมานของประเทศไทย ที่เราพวกคนเขมรชอบบอกว่า หัวโขนของประเทศไทยนั้นไปก๊อปปี้หัวโขนของประเทศเขมรมา และนี่คือหัวโขนหนุมานของประเทศเขมร ที่เราผู้คนคนชนชาติเขมรนั้น ได้บอกเอาไว้ว่าเป็นทั้งต้นแบบ เป็นทั้งต้นกำเนิด เป็นทั้ง original ของเราหัวโขนในประเทศไทย พอเอาหัวโขนทั้งสองประเทศนั้นมาเปรียบเทียบกันแล้ว ในมุมมองของคนเขมรนั้น เขาก็มองว่าหัวโขนของประเทศของเขานั้น สวยฝ่าของประเทศไทยอยู่ดี และนี่คือมุมมองของคนไทยที่เห็นหัวโขนหนุมานของประเทศเขมร
เฮ้ย กูระเหนื่อยใจจริงๆ มึงดูสภาพหัวโขนประเทศเขมรที่เราคนเขมรเชื่อกันนักเชื่อกันหน้าว่าเป็นต้นแบบหัวโขนของประเทศไทย มึงคิดได้ไงวะสภาพบ้าบอ โซเชียลเม่นเขมมินิปร๊ะ มรึกขยือ
พัมบารัมพามพัมพาม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมชาวเมียงปร๊ะทุกท่านเข้าสู่รายการโซเชียลเหม็นเค็มมินิปร๊ะอันนะจ๊ะกับกระผมจอร์ดหน้าเจียวอ่ะแมวตัวดีตัวเดิมอะนะ
แล้วก็กระผมอ่ะ
เป็นรายการที่รวมความปงชึ่งของคนเขมรให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมกัน
อ่ะกระผมเชื่ออ่ะ
ถ้าท่านใด ลงเข้ามาดูช่องบ้าบอช่องเนี้ยนะขอความกรุณาได้โปรดได้โปรดโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดช่องเราด้วยนะจ๊ะ
ส่วนกระผมชื่อพี่เหมียวเป็นเจ้าของช่องนี้
ใครถามชื่อของพี่นี่
เฮ้อไม่มีอ่ะกูอยากบอกเฉยๆว่าแต่ไอ้จอร์ดวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องราวในวันนี้นั้นคือเรื่อง หลังจากที่ผ่านวันลอยกระทงมาแสนนานแล้วตั้งแต่ลอยกระทงในเดือนพฤศจิกาผ่านวันคริสต์มาสในเดือนธันวา แล้วก็ผ่านวันปีใหม่ในเดือนมกราแล้วก็ผ่านวันเด็กวันครูจนกระทั่งจะถึงวันตรุษจีนที่จะมาถึงนี้ เราผู้คนคนชนชาติเขมรเขาก็ไม่มีความย่อท้อต่อการเคมวันลอยกระทงหรือว่าตัวกระทงหรือเหล่าชุดไทยที่ใส่ในวันลอยกระทงก็ตามเมนก็จะเคมด้วยโดยที่พวกเขานั้นก็ไม่แคร์สายตาผู้คนแต่อย่างใดกูมีบัตรบ้ากูจะทำอะไรก็ได้จบนะ
คนบ้าอะไรวะแหกขี้หูขี้ตาถือกระทงไปมาโชว์ผู้คนตอนเช้าบ้าบอ แล้วมึงดูสายตาคนที่เดินผ่านไปผ่านมามองเขาดิ
เขาคงคิดในใจว่าตัวอะไรมาเดินแถวนี้นี่ อยากจะเป็นไทยใจจะขาดแต่ดันมาพลาดเกิดมาเป็นคนเขมรโอ้เธอเกิดผิดที่นี่บ้าบอ
เขาไม่เอะใจบ้างหรือวะทำไมคนมองเข้าแปลกๆ
ประเทศเขมรมีบัตรบ้าจะทำอะไรก็ได้นี่ หรือเรื่องการที่คนเขมรนั้นได้อ้างหลักฐานประเพณีการลอยกระทงว่าต้นกำเนิดนั้นมาจากกำแพงนครวัดของประเทศเขมรเรา ทั้งที่คนไทยนั้นก็บอกคนเขมรไปหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วว่าภาพแกะสลักที่นครวัดนั้นเป็นการไหว้กระเพราหรือว่าเป็นการกราบไหว้บูชากระเพราที่เป็นตัวแทนของพระแม่ลักษมี แต่คนเขมรนั้นก็ไม่เชื่อและยังคงนำหลักฐานนี้มายืนยันกับคนในประเทศไทยต่อไปว่านี่คือหลักฐานการลอยกระทงในประเทศเขมรที่เรานั้นมีมาก่อนพวกเสียม
มึงจะไปเที่ยงกับคนเขมรมึงไปเที่ยงกับคนบ้าดีฟ่ามันยังรู้เรื่องมากฟ่าบ้าบอ
แล้วล่าสุดในปี 2025 นี้ประเทศอื่นๆในโลกนั้นเขาเดินไปข้างหน้าแต่เราผู้คนคนชนชาติเขมรนั้นกลับเดินถอยหลังเดินถอยไปสู่อดีตในช่วงที่ประเทศเขมรนั้นได้เป็นมหาอำนาจสุดยิ่งใหญ่ที่สุดในจินตนาการของคนเขมร กับหลักฐานชิ้นใหม่ในอดีตที่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าประเพณีการลอยกระทงนั้นพวกเราคนชนชาติเขมรได้ทำการลอยกระทงมากันตั้งนานแล้ว แล้วคนเขมรของเรานั้นได้ลอยกระทงก่อนพวกเสียมอย่างแน่นอน
หลักฐานการลอยกระทงบ้าบอคอแตกอะไรของมึงวะอีกไม่กี่วันก็ถึงวันตรุษจีนละแทนที่คุณมึงจะเตรียมหาของเซ่นไหว้ว่าจะซื้ออะไรดีกลับมานั่งหาหลักฐานการลอยกระทงเพื่อยืนยันว่าการลอยกระทงนั้นเขมรเป็น original มึงบ้าหรือเปล่าคาเมน เอ้ยจอร์ดแล้วเขามีหลักฐานการลอยกระทงบ้าบอคอแตกอะไรของเขาวะ
หลักฐานการลอยกระทงของประเทศเขมรที่คนเขมรนั้นเอามายืนยันกับคนไทยนั่นก็คือ เป็นรูปขาวดำรูปหนึ่งที่บรรยากาศในรูปนั้นน่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีรูปผู้หญิงที่ถือกระทงกำลังจะลอยอยู่นะโดยคนเขมรยืนยันว่านี่คือภาพเหตุการณ์ในประเทศเขมรของเรา โดยคนเขมรที่นำรูปนี้มาโพสต์ก็ได้อธิบายประมาณว่า นี่คือประเพณีลอยกระทงหรือว่าลอยโคมนะในปี 1960 แล้วดูสาวเขมรของเราสวยมากเลยนะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ได้ประมาณนี้ ส่วนชื่อเฟซแล้วก็หน้าตาคนเขมรที่โพสต์ในเรื่องนี้นั้นทางช่องของเราขออนุญาต เบลอหน้าคนเขมรที่โพสต์ในเรื่องนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมนั้นเห็นหน้าเขานะครับ
ไม่ทันแล้วกูเห็นหมดแล้ว สรุปคือรูปเนี้ยเป็นรูปคนเขมรจริงเปล่าวะ
มันเชื่อได้ที่ไหนหรอนี่ยุคสมัยนั้นประเทศเขมรนี่เพิ่งจะจบสงครามเพิ่งจะได้เอกราชนี่เขาต้องฟื้นบ้านเมืองจากสงครามก่อนจะเอาเวลาไหนมาลอยกระทงละเพ่
อ้าวแล้วรูปนี้คนเขมรที่เขาบอกว่าเป็นหลักฐานการลอยกระทงของเขมรว่ามีมาตั้งนานแล้วมันคืออะไรวะ
มันคือนี่เลยเพ่ เป็นรูปของนิตยสารในประเทศไทยนี่
เขาเขียนว่าอะไรวะภาษาอังกฤษกูอ่านไม่ออก
คือสองต้องแปลภาษาอังกฤษให้ด้วยใช่ไหมนี่
ครูภาษาอังกฤษกูครูจอร์ดี้ยังไม่ได้สอนคำนี้นี่ว่า
โอเคหรือยังเพ่อ่านออกไหมนี่
กรุงเทพเวิลด์
Bangkok World เพ่
ก็มันเขียนอยู่ว่ากรุงเทพ
เอาที่พี่สบายใจเลยเพ่
นิตยสารวันอาทิตย์ประจำวันที่7พฤศจิกายน2508อ้าวกรุงเทพก็ประเทศไทยนี่ว่ะ
ใช่แล้วนี่
อ้าวและเจ๊เมียงพระแกบอกว่าเป็นสาวเขมรลอยกระทงได้ไงวะบ้าบอ
เรื่องที่เจ๊คนเขมรคนนี้ที่ได้โพสต์ไปนั้นที่เธอบอกว่านี่คือสาวเขมรในงานลอยกระทงในประเทศเขมร แต่คนไทยที่เห็นอะไรในเรื่องแบบนี้ต่างก็ขำในฟาร์มปยอของคนเขมรที่หาหลักฐานในเรื่องการลอยกระทงที่ไม่เนียนเอาซะเลยแค่คนเขมรเอารูปของประเทศไทยมาแล้วก็ตัดคำว่าแบงคอกออกก็บอกว่าคนในรูปนั้นเป็นคนเขมรได้แล้วจะเคมทั้งทีหากินกันง่ายเกิน
คนเขมรคนไหนเชื่อก็บ้าละรูปชัดสักขนาดนี้ช่วงนั้นประเทศเขมรเพิ่งจะได้รับเอกราชมาไม่กี่ปีมึงจะไปลอยกระทงกันตอนไหนวะคนเขมรส่วนมากพ้นพดก็พากันกลับดาวเขมรเกือบจะหมดอยู่แล้วพวกคุณมึงเอาเวลาตรงไหนไปลอยกระทงวะใครเชื่อก็บ้าละบ้าบอ
ถึงแม้เรื่องนี้คนไทยที่เห็นนั้นจะมองเป็นเรื่องตลกแต่คนเขมรส่วนใหญ่ที่เห็นนั้น กลับมองว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในประเทศเขมรของเรา
ฮ่า
โดยคนเขมรที่เห็นเรื่องนี้ต่างก็คอมเมนต์กันว่าผู้หญิงเขมรน่ะในอดีตเขาสวยแบบธรรมชาติไม่เหมือนกับผู้หญิงในสมัยนี้สวยเพราะทำศัลยกรรมผู้หญิงบางคนก็ไม่มีมารยาทผู้หญิงบางคนก็มีรอยสักผู้หญิงบางคนก็สูบบุหรี่แล้วก็บางคนก็เป็นนักเลงผู้หญิงบางคนก็เปลี่ยนผู้ชายเป็นว่าเล่นส่วนใหญ่ผู้หญิงพวกนี้พ่อแม่ไม่ค่อยสั่งสอนแต่ผู้หญิงคนเขมรในอดีตนั้นฟังพ่อฟังแม่ไม่เหมือนกับผู้หญิงสมัยนี้
ในรูปมันคือผู้หญิงไทย ไอ้ควายเอ้ย
นี่แหละคือกุลสตรีศรีเขมรในยุคก่อนนู้นดูน่ารักและเรียบร้อยมาก มีจริยธรรม รักษาวัฒนธรรม เป็นตัวอย่างที่ดีของสตรีศรีเขมร
สตรีสี่แหบขแมพ้อง ในรูปมันคือคนไทย you know คนไทย ไอ้ควายเอ้ย
ตอนเด็กในสมัยนั้น ฉันมีความสุขมากๆ บรรยากาศในวันที่ฝนตก ฉันได้เดินเลียบแม่น้ำ จุดธูปขอขมาเจ้าแม่ธรณี
เดี๋ยวป้า ยุคนั้นตอนป้าเด็กๆ ได้เข้าว่าป้า วิ่งหนีระเบิดอยู่ไม่ใช่เหรอ แม่ เนียนลอยกระทงเลยนะเหมิง บ้าบอ
ต่อมาคนไทยที่ได้เห็นเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ว่า แล้วก็มีคนเชื่อมันซะด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าพร้อมกับโพสต์รูปนี้ที่มีคำว่า Bangkok World ที่คนไทยคนนี้จะสื่อประมาณว่านี่มันคือรูปของประเทศไทย
มันไม่เชื่อหรอก ถ้ามันเชื่อ มันไม่มาเกิดเป็นคนเขมรหรอก
ใช่แล้ว สิ่งที่ผู้ชายคนไทยคนนี้โพสต์เพื่อเตือนสติคนเขมรว่านี่คือรูปก๊อปมาจากประเทศไทย แต่คนเขมรที่เห็นนั้นกลับไม่เชื่อ แถมคนเขมรที่ไม่เชื่อนั้นกลับโพสต์ตอบกลับอีกว่า ภาพนี้เป็นภาพเขมรของเรา และฝากส่งต่อให้พวกชาวเสียมด้วยนะ อย่าบิดเบือนความจริง และก็อย่าบ้าให้มากนะ อย่าเอาภาพเขมรของเรามาแต่งเป็นของตัวเอง และจงมีความละอายใจบ้าง บรรพบุรุษของท่านสอนมาแบบนี้หรือ คนเขมรคนนี้ก็ได้โชว์หลักฐานว่าสิ่งที่วงอยู่ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่คนไทยนั้นพยายามตัดต่อ เอาคำว่า Bangkok World พยายามตัดต่อเอามาใส่ในรูปนี้ แล้วสิ่งที่วงดำๆอยู่นี้คือสิ่งที่คนไทยนั้นตัดต่อไม่เนียน
โธ่โธ่โธ่คุณอีป้า กูจะบอกให้อย่างหนึ่งนะ ถ้าคนไทยจะตัดต่อ มันเนียนว่าพวกคุณมึงทำอีก คนไทยเข้าอุตส่าห์มาบอกเพื่อเอาบุญว่ารูปนี้มันของประเทศไทยเด้อ แต่คุณมึงป้าเขมรกลับบอกว่าพวกคนไทยเอารูปเขมรไปตัดต่ออีก นี่คุณมึงโง่เข้าขั้นเอาเวจีปอยเปตเลยนี่ว่า บ้าบอ
ต่อมาก็มีคนฉลาดของคนเขมรได้ออกมาเตือนสติคนเขมรว่าเลิกหลอกตัวเองกันสักทีเถอะ นี่มันคือรูปในนิตยสารในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่พวกเรานั้นจะแชร์หรือว่าอะไรก็ตามนะ เราควรหาข้อมูลก่อน ใช่ไหม และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงชอบหัวเราะเยาะเรา เพราะความฉลาดของพวกเรานั่นเอง
โอ้พระเจ้า ประเทศเขมรมีคนที่ฉลาดรู้เรื่องด้วยเหรอเนี่ย
มันแปลกขนาดนั้นเลยเหรอเพ่
อ้าว แปลกเด้คนฉลาดมีความรู้ในประเทศเขมรเลยนะมึง นึกว่ากลับดาวเขมรไปหมดแล้วบ้าบอ
ถึงแม้ว่าคนที่มีความรู้ในประเทศเขมรนั้นจะออกมาเตือนว่าอย่าเชื่ออะไรแบบนี้ แต่คนเขมรส่วนใหญ่ที่เห็นเรื่องนี้นั้นกลับไม่เชื่อว่ารูปนี้คือเหตุการณ์ในประเทศไทย
เออ มันต้องแบบนี้สิวะ ถึงจะเรียกว่าคนเขมร คุณมึงต้องโง่ต่อไป
ทำให้คนเขมรที่เห็นเรื่องนี้นั้นก็โพสต์ต่อไปอีกว่า คุณแม่สมัยนั้นนะ สวยมากเลยอ่ะ แต่งหน้าไม่เป็นนะ สมัย 60 ปีที่แล้ว ฉันเพิ่งจะ9 ขวบเองอ่ะ คิดถึงจังเลยอ่ะ
ป้าหยุดก่อนป้า สมัยนั้นป้าวิ่งหนีระเบิดอยู่ อย่ามาตีเนียนลอยกระทงป้า นี่มันรูปประเทศไทย บ้าบอ
เขมรของเราตอนนั้นมีความสุขมากเลยนะ
ฮัลโหล พวกคุณมึง วิ่งหนีระเบิดอยู่จ้า วิ่งหนีระเบิดแบบมีความสุขเหรอ บ้าบอ
สตรีเขมรในยุคนั้นมีระเบียบมาก ต่างจากยุคนี้เหมือนฟ้ากับดินเลยทีเดียว
สตรีเขมรพ่อง
ดูสมเหตุสมผลและสวยมากเลยนะ ผู้หญิงเขมรของเรา
ผู้หญิงเขมรสวยพ่อง
พ่อของฉันในยุคนั้น พ่อของฉันอายุเพียงแค่1 ขวบเอง
พ่อพ่อง
ลุงลุงป้าป้าในยุคสมัยนั้นไม่รู้ว่ารอดในระบบพลพตหรือไม่
น่าจะฮือ และที่สำคัญนี่มันรูปคนไทย ไอ้ข่อยเอ้ย
ฉันขอชื่นชมผู้อนุรักษ์รูปถ่ายมานานถึง 60 ปีเลยนะ
นี่มันรูปไทย บัฟฟาโร
สรุปคือคนเขมรก็เชื่อสุดหัวใจว่ารูปถ่ายรูปเก่ารูปนี้นั้นเป็นรูปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเขมรสมัยก่อนจริงๆ และคนเขมรหลายคนต่างก็นึกถึงวันวานที่มีความสุขในการลอยกระทงในยุคสมัยนั้น ทั้งที่รูปนี้เป็นรูปเหตุการณ์ในประเทศไทยก็ตาม แต่คนเขมรส่วนใหญ่ก็ไม่สน เพราะว่าสมองความรู้ของฉันนั้นมีอยู่แค่นี้ แล้วฉันนั้นมีบัตรบ้าจะทำอะไรก็ได้ในประเทศเขมร และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
ก่อนจบรายการเราเคยไหว้คนดูด้วยเหรอวะ ปกติเรานึกจะจบก็จบนะ หายไปแบบดื้อๆ
ช่างมันเถอะเพ่ไอ้จอร์จมันเด็กมีมารยาทนี่
คือมึงจะบอกว่ากูไม่มีมารยาทว่างั้น
เอ้า พี่เหมียวเคยมีมารยาทด้วยเหรอพี่
กวย